โมถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี หมอเพลงที่ทำการแสดงวันนี้ครับฝ่ายหญิงก็มี หลายคนนะครับที่ ยืนหนาดำกรึบปันฝาครัวถูกลมควนนี่ก็มีนะครับ
ได้ ก็ยังได้ลงผู้ใหญ่ทรงโยยบุญไว้
กระผมนายกำปั่นบ้านแท่นและนางกระเบาโชคชัยจะเป็นผู้นำพาการแสดงให้ท่านได้ฟังนะครับ
ไม่ได้ลง ดอกนาคุณยาโม
เชิญรับฟังครับ หากระเบาก่อน
เขาผูกช้างดำอย่างงามปลอกไม่ลืมดอกงามปลื้มเขารู้ว่ายาโชคเพ่ง
ใช่ใช่ใช
ก็ไม่วันคุณ
่
บาปไม่ได้เลย
เลยโนวันโนเพลงโคราชมาว่าถวาย
เขาได้ทำไปตามขันจากการไปตาม
คุณยาโม เลยนายา
หาเพลงมาไว้ในโตแค่ปากแค่คำอีตามเคยคำอีตามเคย
วันไหนวันนี้
ชียาชาจิชา
จงส่งเสริมวัฒนธรรมว่าเขาก็ตามมาอย่างดีก็ไม่มีวันอับคุณย่าเอ่ยวันนุน
ตามมาขัง เก็บลูกบาทมาใบ
ยาชาจิชา
ไม่ลายกักลายขังลาย
ต้องมาบอกเรื่อง
จะจะ
ข้างลายขามาทาง
เพลงโคราช
จะจะ
ลุงมาทางป้ากมา
เขามาฟัง
จะจะ
มา